เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมมาวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับผมยิงนะครับผมปืนหนังกระติกนะครับผมจะเป็นในส่วนของรุ่น ซี เอ็น ซี Mini นะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนะครับขอกันเข้ามานะครับว่ารีวิวให้ดูหน่อยนะครับว่า ยิงได้ไกลไหมนะครับแม่นไหมนะครับผมเดี๋ยวผมจะยิงตัวนี้ให้ดูนะครับผม ผมตั้งกล้องเบื้องต้นมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะยิงตัวนี้ให้ดูนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ วันนี้มานอกสถานที่หน่อยนะครับผม ก็จะมายิงฝากระป๋องสเปรย์ให้ดูนะครับเพื่อนๆพี่ นี่นะครับ เดี๋ยว ลองโยนไปตรงนู้นนะครับนู่นนะครับ เอาไกลสุดว่านะครับไกลสุดมือว่านะครับผม ว่าจะยิงโดนไหมนะครับผมนี่นะครับ ไป อ่ะตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะโดนไหมนะครับ เพราะว่า ระยะก็จะอยู่ที่ประมาณนะครับผม สิบห้าเมตรถึงยี่สิบเมตรนะครับตรงนี้นะครับผมจากตรงนี้ไปหา ฝาตรงนั้นนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผม นี่นะครับ วิธีการขึ้นลำนะครับก็เอาลูกอ่าอัดลมนะครับอ่าปืนอัดลมนะครับผม เป็นลูกแปดมิลนะครับนี่นะครับลูกแปดมิล ตรงนี้นะครับ ใส่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เวลาขึ้นลำก็ใช้เท้าเหยียบนะครับ นี่นะครับหรือท่านไหนที่ใช้มือก็ได้นะครับแต่ผมถนัดเป็นเท้านะครับ นี่นะครับ ขึ้นลำไปแล้วนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม เป้าอยู่ตรงนั้นนะครับผม เป้าอยู่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับตอนนี้เป้าเคลื่อนที่นะครับเพื่อนๆพี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่นะครับปืนหนังสติ๊กนะครับ โอเคนะครับยิงดูกันนะครับ มาดูกันว่าจะโดนไหมนะครับ อ่ะโดนนะครับผม นี่นะครับเพื่อนๆพี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูอีกนัดหนึ่งนะครับ เวลา ท่านยิงแล้วนะครับผม ก็ให้เก็บ ลำแบบนี้นะครับกดคู่นะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับผม โดนหนึ่งนัดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะยิงซ้ำประมาณอีกหนึ่งนัดนะครับ เดี๋ยวขอใส่ลูกกระสุนก่อนนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม วิธีรีโหลดนะครับลูกกระสุนนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับ ใส่ตรงนี้ไปนะครับผมนี่ นี่นะครับถืออย่างนี้นะครับตัวนี้นะครับกล้องก็เขาก็จะบังนิดหน่อยนะครับแต่ใส่ได้อยู่นะครับตัวนี้จะเป็นกล้อง วี ที แซด นะครับของ Discovery นะครับ ดันเข้าไปแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับจัด ระดับหนังสติ๊กนะครับ ให้ตรงกันนะครับ อ่ะนี่นะครับผม ก็ได้ลักษณะดังภาพนะครับ แล้วก็มาขึ้นลำกันนะครับ นี่ครับ วิธีการขึ้นลำนะครับ ขึ้นลำให้ท่านนะครับ เพื่อเป็นการไม่อันตรายนะครับ ให้ท่านทำนิ้วแบบนี้นะครับทำนิ้วตรงแบบนี้นะครับ อย่าเอาไปเข้าไปในกรงไกนะครับ ผม เวลาเราขึ้นลำนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ผม ก็จะล็อกอัตโนมัตินะครับอ่ะยิงไปอีกรอบนึงนะครับ ตอนนี้ไหลมาแล้วนะครับ ประมาณสิบห้าเมตรนะครับเพื่อนๆพี่นะครับอ่ะนี่นะครับ ดูปืนก่อนนะครับ ผมนี่ ขึ้นลำเรียบร้อยนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวมายิงดูกันนะครับ โอเคนะครับผม โดนนะครับนัดสองก็โดนนะครับผม โอเคนะครับนี่ครับ ซี เอ็น ซี mini นะครับเพื่อนๆพี่นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ สนใจสอบถามได้นะครับเพื่อนๆพี่นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเป้ากันนะครับผม เดี๋ยวผมไปเก็บเป้าให้ดูนะครับ ครับก็ยิงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆพี่นะครับผมก็ นัดแรกนะครับก็จะอยู่ที่นะครับผมนี่นะครับ ประมาณยี่สิบเมตรนะครับเพื่อนๆพี่นะครับผมตัวนี้นะครับ ยิงตัวนี้นะครับทะลุมาหาตัวนี้นะครับเพื่อนๆพี่นะครับผม และอีกนัดหนึ่งนะครับผม อีกนัดหนึ่งนะครับเขาจะคว่ำลงแบบนี้นะครับ ยิงตรงนี้นะครับทะลุไปนะครับผม ผมเล็งประมาณตรงนี้นะครับแต่ไปโดนตรงนี้นะครับทะลุไปนะครับเพื่อนๆพี่นะครับผมนี่นะครับโดนทั้งสองนัดเลยนะครับเพื่อนๆพี่นะครับโดยใช้นะครับผม ลูกเหล็ก แปดมิลนะครับผม โอเคนะครับผม ปืน ซี เอ็น ซี mini นะครับเพื่อนๆพี่นะครับนี่นะครับ ทำจากโลหะทั้งตัวนะครับเพื่อนๆพี่นะครับอ่านี่ครับแถมดิสกล้อง Discovery ให้นะครับ วี ที แซด นะครับสี่คูณสามสิบสองให้นะครับเพื่อนๆพี่นะครับอ่ะโอเคนะครับผม ของแถมนะครับผม อ่ามีเยอะนะครับเพื่อนๆพี่ครับให้ทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับผมราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับรวมจัดส่งฟรีนะครับเพื่อนๆพี่นะครับผมวันนี้ผมรีวิวให้แล้วนะครับถ้าใครสนใจติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผม ไอ ดี ไลน์ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผมวันนี้รีวิวเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ